สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หยางหมิงซันนะคะ ถึงหน้าหนาวแล้ว กิจกรรม ทุกครั้งที่เราทำหน้าหนาวก็คือเราต้องมาอาบน้ำแร่ที่หยางหมิงซันค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลัง ขึ้นเขาอยู่ค่ะ มีทีมงานของเรานะคะ ไปกัน โอ้ ต้องเดินดีๆนะคะทุกคนเพราะว่ามัน อันตรายมาก ถนนก็ไม่ค่อยจะดีนะคะทุกคน ถนนก็เป็นหินแบบนี้นะคะ ต้องค่อยๆ อันตราย ค่อยๆเดิน วันนี้ก็ มากันแต่เช้าเลยนะคะ ออกจากบ้านมาประมาณสัก6 โมงนะคะทุกคน ก็มาถึงนี่ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ อากาศหนาว มันจะเป็นหวัดเลย ก็ขับ มอไซค์มาถึงนี่ก็ประมาณเกือบ7 โมงนะคะทุกคนก็ขับเล่นๆมานะคะลัดเลาะมาตาม ทะเลจีหลงนะคะ มาถึงนี่ก็7 โมงพอดี พอดีน้ำ ทุกคนดูน้ำค่ะทุกคน สวยมาก เห็นไหม ตอนนี้ น้ำก็แบบกำลังสวยเลย เดี๋ยวให้ดูน้ำ เราก็จะลัดเลาะไปตามแบบนี้นะ ไม่ทันเพื่อนต้องรีบเดิน เส้นทางก็จะเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็จะมีต้องข้ามน้ำด้วยนะคะมันจะมีแม่น้ำ เราต้องข้ามไป
จุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เราต้องข้ามลำธารไปนะคะ ซึ่งลำธารแห่งนี้เนี่ยน้ำจะเชี่ยวแล้วก็ไหลแรงมากเลยค่ะ จะอันตรายมากเลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีชาวบ้านนะคะ เอาเชือกมาขึงไว้เพื่อให้เราจับ พยุงไว้นะคะ ไม่ให้เราพัดไปตามกระแสแรงน้ำนะคะทุกคน
看起来有点烂的。
没关系，没关系。
彼石头诚粗，你爱共撸踮尻川撸一个破皮。好啦，好啦。